นักรบชุดดำแห่งพงไพร ลมหายใจที่ปลายกระบอกปืน เพื่อความสงบสุขของแนวหลัง บทนำ ในขณะที่หลายคนกำลังพักผ่อนอย่างมีความสุขอยู่ในบ้านที่อบอุ่น หรือเดินห้างสรรพสินค้าท่ามกลางแสงสี ทว่าในอีกมุมหนึ่งของประเทศ ณ ตะเข็บชายแดนที่ลึกเข้าไปในป่ารกชัฏ ยังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางกลิ่นดิน ปืน และความเสี่ยงอันตราย พวกเขาคือ นักรบชุดดำ หรือทหารพราน ผู้เปรียบเสมือนกำแพงที่มีชีวิต คอยปกป้องอธิปไตย และดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวไทย ด้วยจิตวิญญาณแห่งการเสียสละ เนื้อหา ภารกิจเหนือความตายและหัวใจที่ไร้ความกังวล การทำงานของทหารพรานไม่ใช่เพียงแก่การแบกเป้หนักหลายสิบกิโลกรัมเดินลาดตระเวนเท่านั้น แต่คือการต้องพร้อมเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่เลวร้าย ทั้งฝนตกหนักจนพื้นดินกลายเป็นโคลน หรือความหนาวเหน็บในยามค่ำคืนบนยอดดอย หนักกว่านี้พวกพี่ก็ผ่านมาแล้ว คำพูดนี้ไม่ใช่เพียงการโอ้อวด แต่คือความจริงที่หล่อหลอมมาจากประสบการณ์ในสนามรบ สิ่งที่ทำให้เหล่านักรบแนวหน้ายังคงยืนหยัดอยู่ได้คือ ความห่วงใยที่มีต่อครอบครัวและลูกหลานที่อยู่ทางบ้าน เมื่อเขารู้ว่าคนข้างหลังยังอยู่อย่างสบายดี มีความสุข นั่นคือพลังงานมหาศาลที่ทำให้พวกเขามีสมาธิกับภารกิจตรงหน้าได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง แรงใจจากประชาชนจึงเปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจของทหารหาญ ทุกคำขอบคุณ ทุกการส่งต่อกำลังใจ คือเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่พวกเขาทำอยู่นั้นมีค่า และไม่ได้ถูกหลงลืมไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของความสงบสุข บทสรุป ทหารพรานไทยไม่ได้เป็นเพียงกองกำลังกึ่งทหาร แต่พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญแห่งป่า ที่ใช้ความกล้าหาญและความอดทน แลกมาซึ่งความร่มเย็นของแผ่นดิน ขอให้ทุกท่านที่ได้อ่านบทความนี้ ร่วมส่งพลังใจและคำอวยพรให้รั้วของชาติทุกคน ปฏิบัติภารกิจด้วยความแคล้วคลาด ปลอดภัย และได้กลับมาสู่อ้อมกอดของครอบครัวด้วยความภาคภูมิใจ ในฐานะวีรบุรุษผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง นักรบชุดดำแห่งพงไพร ลมหายใจที่ปลายกระบอกปืน เพื่อความสงบสุขของแนวหลัง